ก็วันนี้นะคะเราจะคุยในเรื่องของ Ansys Startup Program นะคะ พอเราพูดถึงคำว่า Startup เนี่ยแน่นอนว่าในหัวของเราเนี่ยก็จะมี บริการหรือว่ามีลักษณะธุรกิจหลากหลายหลายหลาย section อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันในส่วนของ Tech Startup ละกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวสัมมนาอันนี้ค่ะเกิดมาจากไอเดียอันนึงคือ เจนเนี่ยไปอ่านตัวของ บทความอันนึงมานะคะที่พูดถึงสตาร์ทอัพในเมืองไทยนะคะแล้วก็เราก็ยังเห็นว่าโอเคเราเริ่มมีมีสตาร์ทอัพที่น่าสนใจ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็น สตาร์ทอัพระดับที่เอ่อ เรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพแบบแบบ ได้ รายได้สูงหรือว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นหรือว่าอาจจะยังไม่ได้โด่งดังในระดับแบบต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็เลยไปดูในเรื่องของ Tech Startup แล้วก็เกิดความสงสัยว่าแล้วเรายังขาดปัจจัยอะไรอีกที่จะทำให้สตาร์ทอัพในเมืองไทยของของเราเนี่ย ขึ้นไปสู่ในระดับภูมิภาคหรือว่าเป็นเป็นสตาร์ทอัพ ที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เขาพูดถึงก็คือเรื่องของการที่สร้างความแตกต่างด้วย Deep Tech หรือว่าสร้างความแตกต่างด้วย Tech ด้วย Tech นะคะ ซึ่งคำว่า Deep Tech อันนี้คืออะไรซึ่งอันนี้อันนี้เจก็ไปพยายามไปอ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ ก็คือเขาบอกว่าจุดแข็งของ Deep Tech เนี่ยคือเป็นเทคโนโลยีที่ซับซ้อนนะคะ เป็น Advanced เนอะแล้วก็แน่นอนว่าต้องเกิดมาจากการ พัฒนาในเชิงของ Engineering แล้วก็ Science นะคะ ก็คือเกิดจากการ วิจัยและพัฒนาขึ้นมานะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เลียนแบบได้ยากนะคะ แล้วก็ พอเป็นเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันก็จะสร้างความแตกต่างให้กับเรา แล้วก็สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับตัวบริษัทต่างๆนะคะ อันนี้มันไม่ได้จำกัดเฉพาะกับสตาร์ทอัพนะคะ จริงๆทุกๆบริษัทเราก็อยากจะสร้างจุดแข็งหรือว่า ความแตกต่างในในส่วนของบริการหรือว่าเทคโนโลยีของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันเป็นจุดที่เชื่อว่าหลายๆบริษัทที่เป็นทั้งผู้ผลิตเป็นผู้ออกแบบเป็น Tech Startup หรือ ต่างๆเนี่ยก็คือมีร่วมกันก็คือเราอยากจะได้สร้าง เทคโนโลยีที่ที่เป็นของเราเองนะคะ หรือว่าเป็นเทคโนโลยีที่แปลกใหม่ และทีนี้ อะไรที่มาคั่นใน การที่จะไปถึง จุดมุ่งหมายตรงนั้นนะคะ จริงๆส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ถ้าให้พูดจริงๆก็อาจจะเป็นเรื่องของทุนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากการที่เราจะวิจัยและพัฒนาอะไรขึ้นมาเนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้ทุนแล้วก็ใช้เวลานอกจากนี้ก็ยังแน่นอนว่ามีเรื่องของ พนักงานนะคะ Human Resource ที่เราจะนำที่เราจะให้เขาเข้ามาช่วยพัฒนาตรงนี้นะคะ แต่ว่าหนึ่งใน ในปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของทุนทรัพย์นะคะ มันก็เลยทำให้เราทำให้เจเนี่ยไปนึกถึง โครงการหนึ่งของทางบริษัท Ansys นะคะ ชื่อว่า Ansys Startup Program นะคะ สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่ยังไม่เคยได้ยินชื่อบริษัท Ansys นะคะ บริษัท Ansys เนี่ยเป็นผู้นำนะคะทางด้าน การ ผลิตซอฟต์แวร์ Simulation นะคะซอฟต์แวร์ Simulation เนี่ยก็คือซอฟต์แวร์ที่จะช่วยทำให้เราเห็นถึงปรากฏการณ์ต่างๆ ทางฟิสิกส์ทางวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นอยู่ภายในชีวิตประจำวันของเรา หรือว่าอยู่ภายในชิ้นงานที่เราสนใจนะคะ โดยผ่านทางคอมพิวเตอร์ Simulation นะคะ ทีนี้บริษัท Ansys เนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของซอฟต์แวร์ Simulation เนี่ยมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะคะ ปีนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าสิบ ปีได้แล้ว ก็คือแน่นอนว่าเขามีเทคโนโลยีแล้วก็มีทีมงานที่รู้ลึกรู้จริงนะคะ มีความเชี่ยวชาญนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมียอดขายนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ในเรื่องของ Simulation Software นะคะ แล้วก็ทิ้งห่างจากคู่แข่งเขาเนี่ยอยู่ถึง สาม เท่านะคะ นอกจากนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เราอาจบางทีบางท่านเนี่ยในเมืองไทยอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อ Ansys เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในทั่วโลกนะคะ Ansys เนี่ยมี ลูกค้านะคะมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน แห่งนะคะ อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นจำนวน บริษัทที่ใช้ Ansys นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีการสำรวจ ด้วยตัวบริษัท Fortune นะคะ โดยเขาสร้าง list ขึ้นมาชื่อว่า Fortune ร้อยนะคะ ในร้อยอุตสาหกรรมที่ Fortune list ขึ้นมาเนี่ยมีถึง เก้าสิบเจ็ด อุตสาหกรรมนะคะ ที่มีการใช้ Ansys Simulation นะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า Ansys เนี่ยมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความน่าเชื่อถือในในส่วนของ Simulation นะคะ ทีนี้ มาถึง Solution ของการแก้ปัญหาว่าเรามีไอเดียเราสร้างสตาร์ทอัพขึ้นมา หรือเราสร้างบริษัทขึ้นมาโดยที่เรามีไอเดียต้องการจะสร้างนวัตกรรม หรือว่าเทคโนโลยีที่แปลกใหม่ แล้วก็ตอบสนองกับความต้องการของสังคมนะคะ แล้วทีนี้แต่ถ้าเราอาจจะขาดแคลนในส่วนของทุนทรัพย์ หรือว่าเรามีทุนทรัพย์จำกัดเนี่ยค่ะ ตัว Ansys Startup Program เนี่ยก็คือเป็น เป็น เป็นโปรแกรมที่ ให้เป็นโครงการดีกว่าใช้คำว่าโครงการที่จะให้ซอฟต์แวร์ค่ะในราคาที่ย่อมเยากับบริษัทที่ต้องการจะทำสตาร์ทอัพแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น เป็นซอฟต์แวร์ในราคาย่อมเยานะคะ เป็นซอฟต์แวร์ของ Ansys ที่จะให้กับบริษัทสตาร์ทอัพในช่วงต้นนะคะ แล้วก็จะมี จะช่วยในการลดเรื่องของความท้าทายต่างๆที่ที่เราเจอใน ในงานนะคะ ในเรื่องของ Engineering นะคะ ซึ่งน่าน่าสนใจนะคะ ก็คือว่าในช่วงเวลาประมาณ ห้า ปีที่ที่ผ่านมาเนี่ย มีบริษัทที่เข้าร่วมโครงการของ Ansys Startup Program เนี่ยกว่า หนึ่งพัน แห่งแล้วนะคะ ทั่วโลกคือไม่ได้เป็นโครงการที่ เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ คือเป็นโครงการที่ได้รับความสนใจ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพัน รายทั่วโลกนะคะ ทีนี้ในตัวของ Ansys Startup Program เนี่ยจะให้อะไรกับเราบ้างนะคะ ก็คือแน่นอนว่าการทำการนำ Simulation หรือว่าการใช้ Solution ในเรื่องของ Simulation เนี่ยจะช่วยให้เราเห็นถึงความเป็นไปได้ของไอเดียของเรานะคะ แล้วก็ได้เห็นว่าเราสามารถทำให้มัน simple ได้มากขึ้นไหมนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็คือจะลดในเรื่องของ ไทม์ไลน์ในการพัฒนาหรือว่าออกแบบผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ทำให้เราสามารถเห็นปัญหาก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเราสามารถลดเรื่องของค่าใช้จ่ายในการที่จะปรับแก้ดีไซน์ของเราเนี่ยได้ลดลงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็คือจะทำให้เห็นประสิทธิภาพนะคะ หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพของตัวผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำตัวของ Success Story ที่เป็น Startup นะคะ อันนี้เป็น Startup ในต่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นบริษัท Trigo นะคะ เป็นบริษัทในโปแลนด์นะคะ เป็น Startup ขนาดเล็กนะคะ ที่เพิ่งก่อตั้งมาเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะคะ ทีนี้บริษัทนี้เนี่ยภายในเวลาประมาณ ห้า ปีเนี่ย หลังจากที่เขานำ Ansys Simulation เข้ามาใช้นะ บริษัทก็มีการเติบโตนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มพนักงานถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตั้งแต่เขาก่อตั้งมานะคะ แล้วก็การนำ Ansys Simulation Ansys Simulation เข้ามาใช้นะคะ แล้วก็บริษัทเนี่ยก็เข้ามาในส่วนของ Ansys Startup Program นะคะ เพื่อที่จะออกแบบตัวรถขนาดเล็กที่เราเห็นทางด้านในรูปซ้ายมืออันนี้นะคะ รูปซ้ายมือนี้ก็คือเป็นรถขนาดเล็กที่เขาต้องการให้มีสองโหมดที่สามารถทำงานได้ก็คือเป็นโหมดคล้ายๆ cruising mode ธรรมดาที่อาจจะวิ่งด้วยความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แต่ในขณะที่เกิดรถติดหรือว่าต้องการเข้าในพื้นที่ที่ซอกซอนเนี่ย เขาสามารถที่จะลดในส่วนของ อ่า suspension ทางด้านหน้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ laser pointer นะคะ จะได้เห็นชัดขึ้น เราจะเห็นว่า suspension ตรงนี้ค่ะ มีขนาดที่เล็กลง หดลง อันนี้คือเป็นรถประเภทเดียวกันนะคะ แต่แค่ทำให้เกิดเขาสามารถที่จะปรับ suspension ให้หดลดลงได้ในขณะที่เราวิ่งนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวรถของบริษัท Trigo เนี่ยก็คือจะเป็นรถที่สามารถเรียกได้ด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็น อี วี ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะเริ่มมีการผลิตเป็น pre-production ในในปีนี้นะคะ อันนี้ที่เขาวางแผนเอาไว้นะคะ อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพอมันมีขนาดเล็กลงอะค่ะ เขาประมาณการว่ามันเล็กกว่ามอ มอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปอีกนะคะ ทีนี้แล้วเขานำ simulation เข้ามาใช้ตรงไหนนะคะ เนื่องจากว่าตรงตัว suspension หรือว่าการรับแรงต่างๆ ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนไป แล้วก็เรื่องของ เอ่อความ stable อะค่ะ ความเสถียรนะคะ ก็ต้องถูกนำเข้ามาคิดตรงนี้ ก็เลยทำให้มีการนำ simulation นะคะ เข้ามาใช้ในส่วนของการคำนวณในเรื่องของ stiffness ของตัว suspension นะคะ สำหรับเนื้อหาตรงนี้นะคะ เจดอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดสนใจเนี่ย สามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ในในส่วนของข้อมูลตรงนี้ ด้วยการสแกน คิว อาร์ code ที่เห็นทางด้านขวามือตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเราสแกนตรงนี้เข้าไปเนี่ย ก็จะเข้าไปสู่ article ที่อธิบายว่าตัวบริษัท Trigo เนี่ยนำ Ansys Simulation นะคะ โดยที่เข้าร่วมกับ Startup Program เนี่ยมาใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์กับเขานะคะ ส่วนอีกตัว อีก success case หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็น success case ในเรื่องของ ชิ้นส่วนเทียมนะคะ ชิ้น ชิ้นส่วนเทียมจริงๆเนี่ยในในเมืองไทยเองเนี่ยเราก็มีสตาร์ทอัพในเรื่องของ biomedical อยู่บ้างเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น success case หนึ่งที่ที่อยากจะพูดถึงนะคะ ก็คือ เราพอจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า จริงๆแล้วการเอ่อเขาเรียกอะไร กระดูกหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆในร่างกายของเราอะค่ะ มันจะมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็ พอมันเกิดการเสียหายแล้วเราต้องเกิดการเปลี่ยนเนี่ย การที่เราจะหาหรือว่า สร้างตัวของชิ้นส่วนเทียมให้ให้พอดีกับ ไลฟ์สไตล์ของ ผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่อง sensitive แล้วก็เป็นเรื่องยากนะคะ แต่นี้เนี่ยเป็นบริษัท สตาร์ทอัพนะคะแห่งหนึ่งที่เขานำตัวของ simulation เข้ามาใช้นะคะ เพื่อที่จะออกแบบทางด้านอืมเอ่อทางด้านซ้ายมือที่เราเห็นเนี่ยค่ะจะเป็นเป็นใช้คำว่าเป็นเท้าเท้าเทียมนะคะของ อันนี้ของของเด็กนะคะ เพื่อที่จะดูว่าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็นำตัว simulation นะคะเข้ามาดูว่าสามารถรับแรงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของ ผู้ป่วยท่านนั้นเนี่ยได้มากแค่ไหน เนี่ยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็คือ สามารถที่จะ test อ่า test scenario หรือว่าสถานการณ์ต่างๆ ได้ก่อนที่จะนำของคุณไปใช้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของลดของลดความผิดพลาดหรือว่าลดในเรื่องของอาการเจ็บปวดที่อาจจะเกิดหลังจากการนำชิ้นส่วนเทียมเนี่ยเข้าไปใช้ต่อได้นะคะ ในลักษณะเดียวกันนะคะ อันนี้ถ้าเราสนใจเนี่ยเราสามารถที่จะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยการสแกน คิว อาร์ code ทางด้านขวามือนะคะ อันนี้ก็จะลิงก์ไปสู่บทความที่อธิบายในส่วนของ เอ่อ สตาร์ทอัพอันนี้นะคะ ทีนี้นะคะก็คือจะเกิดคำถามว่าแล้วใน Startup Program เนี่ยเราได้รับ ซอฟต์แวร์ Simulation ในด้านไหนบ้างนะคะ จริงๆ Ansys Startup ต้องจริงๆต้องอธิบายก่อนว่า Ansys เนี่ยมี ซอฟต์แวร์ที่คุมฟิสิกส์ค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าจะตั้งแต่ดีไซน์เป็นการดีไซน์ สาม ดี ทำ Acoustic Simulation นะคะ อันนี้ถ้าเราคุ้นเคยกันก็จะมีของไหลนะคะ ของแข็ง มีเรื่องของ materials นะคะ มีคลัง material ต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีพวก Digital Twin Electronics อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะ เลือกได้นะคะ ในส่วนของ Ansys Startup Program นะคะ เพราะฉะนั้น point ที่ Ansys Ansys Startup Program สามารถที่จะให้ได้เนี่ยก็คือเขาสามารถที่จะให้ simulation ในราคาที่ ย่อมเยานะคะ แล้วก็จะมี technical support ให้ด้วยนะคะจากทาง Ansys แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่ง bundle นะคะ หรือว่าแบ่ง package ของ Ansys ของ Ansys Startup Program เนี่ยตามประเภทของงานที่ที่มีเป็นส่วนใหญ่นะคะ หลักๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สี่ ส่วนนะคะ ก็คือจะเป็น structure and fluid นะคะ เป็นของแข็งกับของไหล เป็น electro magnetic นะคะ embedded software นะคะ แล้วก็ optics กับ photonics นะคะ อันนี้อาจจะพูดคร่าวๆนะคะ ในยกตัวอย่างคร่าวๆในส่วนของ structure and fluid นะคะว่า bundle หรือว่า package หนึ่งเนี่ยเราได้รับอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะขอ pick up เฉพาะตัวที่เด่นๆขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น Mechanical Enterprise นะคะ Mechanical Enterprise เนี่ยก็คือจะเป็นตัว package สูงสุดของ การคำนวณ structure ในส่วนของ ANSYS นะคะ ก็คือจะมีความสามารถตั้งแต่ linear non-linear static transient structure นะคะ มี vibration มี fatigue อะไรเงี้ยที่จะ อยู่ในส่วนของ อยู่ในส่วนของความสามารถในส่วนของ Mechanical Enterprise นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะจะมี ซี เอฟ ดี นะคะที่อันนี้ก็จะเป็นตัวตัวสูงสุดอีกเช่นเดียวกันนะคะ ของงาน ซี เอฟ ดี ที่เราอาจจะเห็นงานของไหลทั่วๆไปนะคะ ของไหลที่มีความร้อน multi-phase อาจจะมีละอองน้ำหรือว่ามี การผสมนะคะ การแตกตัวต่างๆของฟองอากาศหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ในส่วนของ ซี เอฟ ดี นะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมี special tool นะคะหรือว่า tool พิเศษอื่นๆ อีกประมาณ สาม tool นะคะ ที่อยากจะพูดถึงก็คือ Chemkin Enterprise นะคะ เป็นเรื่องของ chemical reaction นะคะ การ ปฏิกิริยาทางเคมีนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าหลาย ๆ ท่านออยู่ในวงการของรถยนต์หรือว่า structure มานานเนี่ย น่าจะเคยได้ยินชื่อของ AutoDyn กับ แอล เอส Dyna นะคะ AutoDyn เนี่ยก็จะค่อนข้างเก่งในเรื่องของงาน explicit เป็นงาน blast อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ แอล เอส Dyna เนี่ยจะขึ้นชื่อเลยนะคะ ในเรื่องของงาน crash simulation อย่างที่เราเห็นทางด้านล่างนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ structure และ fluid package ตรงนี้ค่ะ ก็จะมี เอช พี ซี Pack ก็คือความสามารถในการที่จะใช้จำนวน core เพิ่มขึ้นนะคะได้ มาอยู่ในแพ็กเกจนี้ด้วยนะคะ อย่างอย่างที่แจ้งไปทางด้านล่างตรงนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายๆซอฟต์แวร์อีกหลายๆความสามารถที่รวมอยู่ในตัวของ Structure Fluid ตรงนี้นะคะที่ให้มาในใน Ansys Startup Program นะคะ อันนี้เป็นแค่การแนะนำบางส่วนเท่านั้นนะคะ ทีนี้อาจจะเกิดคำถามว่ามี tool หรือว่ามีเครื่องมือที่ทำ simulation หรือทำการคำนวณได้ advanced ได้เยอะแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วมีการ support บ้างไหมนะคะ จริงๆเนี่ยต้องอธิบายว่าถ้าหากว่าดูแลจากทางของการดูแลเนี่ยค่ะของเราก็จะมีทางบริษัท Ansys ที่เป็นผู้ผู้จำหน่ายตัวตัวซอฟต์แวร์ เป็นผู้คิดค้นตัวซอฟต์แวร์นะคะ ก็ยังมีทางบริษัทของเราเนี่ยค่ะก็จะมีบริษัท D T A นะคะที่ที่เป็น Solution Partner ของทาง Ansys นะคะที่เรามีการให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ support ในเรื่องของการใช้งานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการ training หรืออะไรต่างๆให้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่ามีอาจจะเกิดคำถามว่าโอเคเราเห็นปัญหาแล้ว เราเห็น solution แล้ว แล้วถ้าเราอยากจะต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการตัว Ansys Startup Program เนี่ย จะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ ในขั้นต้นเนี่ยจะต้องอาจจะต้องมีสี่ข้อที่ที่ list มาทางด้านซ้ายนี้นะคะ ก็คือเป็นบริษัทเอกชนนะคะ เป็นบริษัทที่เปิดมาไม่เกิน สิบ ปีนะคะ มีรายได้นะคะต่ำกว่า ห้า ล้าน ยู เอส นะคะ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ไม่เป็นบริษัท Consult หรือว่า Simulation Service นะคะ ไม่ได้เป็น Engineering Consult หรือ Simulation Service นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น สี่ ข้อหลักๆ ที่เป็นเงื่อนไขของของการเข้าสู่ Ansys Simulation Program ตรงนี้นะคะ เอ้ย Ansys Startup Program ตรงนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจเนี่ย สนใจที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะลองให้ทางเราอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของตัวของ Ansys Startup Program มันเนี่ยค่ะ ในรายละเอียดเยอะขึ้นว่ามันจะเข้าไปช่วยในส่วนของงานอย่างไรเนี่ย อันนี้รบกวนสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้ามานะคะ แล้วก็สามารถที่จะใส่ในเรื่องของชื่อบริษัทแล้วก็ปัญหาต่างๆ ปัญหาที่พบอยู่ในตอนนี้ค่ะ ความสนใจเนื้อหาประมาณไหนให้เราทราบคร่าวๆค่ะ แล้วเราก็จะได้แนะนำได้อย่างถูกจุดนะคะก็วันนี้จริงๆเป็นสัมมนาค่อนข้างสั้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะจะจบกันไปแล้วก็จากกันไปตรงนี้นะคะ อาจจะขออนุญาตแนะนำงานดีๆงานหนึ่งนะคะ ที่เกิดแค่ปีละครั้ง แล้วก็ปกติเนี่ยจะต้องเป็นงานที่เกิดแบบ conference เป็นแบบจัดที่อเมริกา เราก็ต้องบินไปดูอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ปีปีนี้ค่ะ Ansys เนี่ยเขามีในส่วนของ Simulation World นะคะ Conference นะคะ จริงๆอันนี้คือเป็น Conference ออนไลน์นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะในในเรื่องของ Simulation แล้วนะคะ ก็ตรงนี้เราสามารถที่จะคือจริงเนี่ยเขาจัดไปเมื่อประมาณ กลางเดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นโควิดนะคะ ก็เขาก็จะให้เราสามารถดูแบบ on demand ได้ต่ออีกประมาณ หนึ่ง เดือนหรือหรือ สอง เดือนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเราสนใจนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ ที่เห็นทางด้านซ้ายล่างนะคะ สแกน คิว อาร์ code นี้แล้วก็ลงทะเบียนนะคะ การที่เราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย เราก็จะยังสามารถดู session หรือว่าดู speaker ต่างๆนะคะข้อ session conference ต่างๆที่ที่ผ่านมาได้นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมี conference ในเป็น session ในเนื้อหาที่เป็นทั้ง engineering นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจก็มีนะคะ ในเรื่องของการมองมุมมองธุรกิจที่มีต่อเรื่องของ simulation อย่างนี้นะคะ ว่าเราจะพัฒนาต่อไปในทางไหนนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่าอันนี้เป็น session top top ที่ที่ยกขึ้นมาให้ดูนะคะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในตัวของเอ่อ Ansys Simulation World ที่เราสามารถเข้าไปดูได้เนี่ยมี session มากกว่า สองร้อย session นะคะ แล้วก็มีมากกว่า สามร้อย speaker จากทั่วโลกนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ ที่เราจะได้ฟังในส่วนของ speaker เหล่านี้นะคะ ที่มาจากบริษัท top ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างขึ้นมาแน่นอนว่ามี ซี อี โอ แล้วก็ประธานของบริษัท Ansys นะคะ เป็น Opening Keynote Speaker นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของบริษัท Ferrari นะคะ ที่เขาสร้าง race car นะคะหรือว่ารถแข่งนะคะ แล้วก็เราก็จะได้รู้ว่าเขาเนี่ยนำ simulation หรือว่าเขาใช้เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยในการเพิ่ม productivity หรือว่าการทำงานของงาน engineering ของเขาเนี่ยไปได้ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไรนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะยังมีเทรนด์ต่างๆ ที่จะมี impact กับ simulation industry นะคะ อันนี้คือเป็นมุมมองจากบริษัท Northrop Grumman นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องบินของอเมริกานะคะ เป็นบริษัทชื่อดังที่หนึ่งเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของ speaker ชื่อดังจากจากบริษัทขนาดใหญ่ต่างๆนะคะ ที่จะมาพูดในงาน Ansys Simulation World นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่อยากให้หลาย ๆ ท่านที่ที่ฟังอยู่ตรงนี้ค่ะ ลองสแกน คิว อาร์ code นะคะ ทางทางด้านขวามือนะคะ แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะฟัง session ย้อนหลังได้ ฟังกี่ครั้งก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็น point ที่คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ นะคะ ไม่ว่าเราจะเป็น engineer ที่ทำงานอยู่นะคะ เป็นระดับ Manager นะคะ หรือว่าจะเป็นนักศึกษาอาจารย์นะคะ เราก็สามารถที่จะไปดูหาความรู้หรือหาไอเดียต่างๆ ได้จาก Ansys Simulation World นะคะ ยังไงก็รบกวนลองสแกน คิว อาร์ code ทางทางด้านขวาล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ก่อนที่เราจะจะปิดการสัมมนาปิด topic ตรงนี้นะคะ ก็ย้ำอีกทีนึงนะคะ กับเรื่องของ Ansys Startup Program นะคะ Ansys Startup Program นะคะ ก็คือเรื่องของโครงการ เอ่อ simulation อ่า ซอฟต์แวร์ simulation ในราคาที่ย่อมเยานะคะ ลงมาให้กับบริษัท สตาร์ทอัพต่างๆนะคะ ถ้าท่านใดมีความสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ หรือว่าอยากให้เราอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลอย่างเช่น เรื่องของ ชื่อบริษัทนะคะ แล้วก็ ช่องทางที่เราสามารถติดต่อท่านได้นะคะ แล้วก็อาจจะให้ลองอธิบายเล็กน้อยนะคะว่า ปัญหาหรือว่า เป้าหมายของของในการทำงานของเราที่ที่ติดอยู่ตรงนี้คืออะไรนะคะ เราจะได้แนะนำ solution ที่เหมาะสมให้กับงานของแต่ละท่านได้นะคะ ก็ตรงนี้อาจจะเว้นเวลาไว้ให้นิดนึงนะคะ เผื่อว่าท่านใดอาจจะแบบ capture หน้าจอไว้หรืออะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เป็นสัมมนาออนไลน์ เป็นการแนะนำ Ansys Startup Program สั้นๆแล้วกันนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามา ทาง เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามาทาง Facebook ทาง ไลน์ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ยังไงรบกวนนะคะทำแบบประเมินให้เรานิดนึงนะคะ เราจะได้ พัฒนาในส่วนของเนื้อหา หรือว่าเราจะได้ทราบว่า ผู้ฟังของเราเนี่ยสนใจอยากจะฟังหัวข้อเพิ่มเติมแบบไหนนะคะ หัวข้อเนื้อหาแบบไหน เราจะได้ปรับเนื้อหาให้ นะคะ ว่ายังไงสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับ การฟังนะคะ มี license เพื่อการศึกษาไหมครับ มีนะคะ อันนี้ต้องต้องแจ้งว่าทาง Ansys เนี่ยมี license คืออันเนี้ยตัว Startup Program อันเนี้ยเป็น commercial คือเป็นสำหรับเอกชนบริษัทนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่า Ansys เนี่ยมีมีเรื่องของตัว license เพื่อการศึกษาแน่นอนนะคะ อันนี้ถ้าถ้าสนใจรบกวนกรอกข้อมูลลงมาในในใบประเมินก็ได้ค่ะว่าสนใจในเรื่องของตัว license เพื่อการศึกษา แล้วเดี๋ยวเราจะให้ทางทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ เอ่อ <coughs> ถ้าซื้อเป็นส่วนตัวไม่ใช่ผู้ประกอบการ เอ่อ อันนี้ต้องต้องแจ้งอะค่ะว่าทางทาง Ansys เนี่ยตัวซอฟต์แวร์ของเขาจะเป็น ซื้อในนามของ บริษัท นะคะ เพราะฉะนั้นซื้อเป็นส่วนตัวเนี่ยจะจะไม่มีในส่วนนี้ อันนี้ขอขออนุญาตเรียนตามตรงนะคะ ในส่วนของ Ansys Startup Program นะคะ มีคำถามก็คือว่าอันนี้ซื้อขาดหรือเช่ารายปีนะคะ Ansys Startup Program เป็นแบบเช่ารายปีนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว Ansys เองเลยเนี่ยมีทั้ง ในในในตัวแพ็กเกจปกตินะคะก็จะมีทั้ง ซื้อขาดแล้วก็เช่ารายปีนะคะ ต้องจดทะเบียนการค้าใช่ไหมเอ่อหมาย หมายถึงตัวของ บริษัทใช่ไหมคะเอ่อ นะคะเอาเรื่องของจดทะเบียนการค้าก่อน อันเนี้ยอาจจะเจนอาจจะไม่ค่อยแม่นในในส่วนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเช็คให้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตติดต่อกลับไปอีกทีนึงในในส่วนของเรื่องจดทะเบียนการค้านะคะ แต่ว่า เอ่อเช่าเช่าราคาปีละเท่าไหร่ อันนี้จะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่ที่เราสนใจนะคะ ว่าแพ็กเกจตัวไหนแต่ว่าในต้องแจ้งว่าในส่วนของ Ansys Startup Program เนี่ยจะราคาย่อมเยาแล้วก็ถูกถูกกว่าตัวของ Ansys ราคา Commercial ปกตินะคะ อยู่เยอะเลยนะคะ มีผ่อนชำระรายเดือนไหมเอ่อผ่อนชำระรายเดือน จริงๆ เรื่องของการลักษณะการชำระเนี่ยค่ะ อันนี้เราเราจะต้องดูเป็นเป็นเคสนะคะ อาจจะต้องติดต่อกลับไปอีกทีนึงในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงรบกวนอาจจะใส่กรอบรายละเอียดตรงนี้ค่ะในแบบประเมินให้เรานิดนึงนะคะ เราจะได้กลับติดต่อกลับไปได้ถูกนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ ถ้าเป็นของ Ansys Startup เนี่ยจะอยู่ประมาณประมาณ หนึ่งล้านนะคะ เดี๋ยวในส่วนของราคาหรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะให้ทีมงานติดต่อกลับไปอีกทีนึงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ให้ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะคะ มีบริษัทไทยที่ได้เข้าสตาร์ทอัพของ Ansys ไหมคะอืม ตอนนี้ถ้าเท่าที่ทราบเนี่ยยังยังไม่เห็นเอ่อนะคะ แต่ว่า เรื่องของการเข้าเข้าเข้าสตาร์ทอัพอะค่ะ อย่างที่แจ้งว่ามันมันไม่ได้เป็นในเรื่องของว่าสัญชาติอะไรหรือว่าทำดีไซน์อะไรนะคะ แต่ว่า point ก็คือว่าเราไม่ได้เป็นเอ่อ engineering consult หรือว่าทำหรือว่าทำ simulation service ให้นะคะ คือ point ก็คือทาง Ansys เนี่ยอยากจะช่วยในเรื่องของการพัฒนา innovation หรือว่านวัตกรรมตรงนี้อะค่ะในส่วนของประเทศไทยหรือว่าบริษัทขนาดเล็กบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆนะคะในส่วนของ trial เนี่ยจริงๆ ถ้าในส่วนของซอฟต์แวร์ที่ที่มาอยู่ในแพ็กเกจของ Ansys Startup เนี่ยจะไม่ได้มีให้ให้ทดลอง สามสิบ วันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็นตัวอาจจะเป็น ทรี ดี Design ค่ะ จะจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Ansys Discovery นะคะ Ansys Discovery ตรงนี้จะจะมีให้ใช้ trial สามสิบ วันนะคะ เดี๋ยวจะใส่ชื่อไว้ให้ในในแชทนะคะ Ansys Discovery เนี้ยจะมีให้ลองใช้ สามสิบ วันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว flagship ที่เราพูดถึงกันในในสไลด์ตรงนี้ค่ะ ที่เป็น Mechanical Enterprise หรืออะไรต่างๆ ตรงนี้จะจะไม่ได้มี trial ให้ลองนะคะ มีอบรมไหมนะคะ ถ้าหากว่าทางลูกค้าสนใจนะคะ ก็เราจะมีในขั้นตอนของการซื้อซอฟต์แวร์ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีการ training การใช้งานเบื้องต้นให้อยู่แล้วนะคะ ก็จะจัดโดยทางทีมงานของเรานะคะจองคิวอบรมได้ที่ไหนครับ อันนี้ต้องต้องแจ้งนิดนึงว่าช่วงในในช่วงนี้นะคะ เรายังไม่ได้มีเปิดอบรมที่แบบบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรื่องด้วยสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีการอบรมหรือว่า workshop ซึ่งถ้าจะอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้งไปนะคะ เดี๋ยวทางเดี๋ยวให้คุณธนรัตน์นะคะ อาจจะแนะนำในส่วนของ สัมมนาอื่น ๆ ที่ที่จะเกิดขึ้นนะคะเอ่อถ้าจะเข้าร่วมโครงการ Startup นะคะ ต้องสามารถเข้าร่วมได้ที่ไหนนะคะ ก็ถ้าสนใจในเรื่องของ Startup Program ตรงนี้นะคะ คือมันไม่ได้จำกัดประเทศอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดต่อผ่านทางฟอร์มที่ที่เราเอ่อสแกนให้อ่าให้สแกนตรงตรง คิว อาร์ code นะคะ อันเนี้ยสามารถ หรือว่าจะแจ้งมาในส่วนของแบบประเมินนะคะ ลิงก์ที่เราใส่ไว้ให้ก็ได้นะคะว่าสนใจในส่วนของ Startup Program แล้วก็ตอนนี้บริษัททำอะไรประประประมาณไหนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็รบกวนแจ้งตรงนี้เข้ามาเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะคะ ในในส่วนของในเมืองไทยหรือว่ามีการจำกัดประเทศไหมเนี่ยจริง ๆ ไม่ได้มีการจำกัดตรงนี้นะคะ ก็สามารถเข้าร่วมได้เหมือนกันนะคะ
วันนี้น่าจะไม่มีคำถามแล้วนะก็หลังจากนี้ถ้าผู้สัมมนาท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราคา หรือว่าข้อมูลในส่วนลึกเดี๋ยวยังไงทางทีมงานจะติดต่อกลับไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจตแล้วก็ขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านเลยนะคะ ก็รักษาสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ